ยี้กับสายฝนชีช้าง ตาบวมนิดนึงนะคะ ก็เมื่อคืนร้องไห้ตามอนงค์ที่อกหักจากคุณพระ แถมหนึ่งในร้อยก็ยังบีบหัวใจคนดูด้วยความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงเหมือนเสาไฟฟ้าในเมือง อุ๊บ เรื่องนี้ต้องขยี้ญาญ่าต่อ ถึงมุมมองที่มีต่อตัวละครอนงค์กับคุณพระ และฉากโรแมนติกสุดละมุน ที่หลายคนชอบค่ะ
ย่ารู้สึกว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบ ใหม่กับ concept ของความรัก เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความที่แบบ oh my god like ความรู้สึกนี้คืออะไรแบบทำไมหัวใจมันเต้นแบบนี้ทำไมแบบมันไม่สามารถแบบทิ้งหน้าผู้ชายคนนี้ออกไปจากหัวได้ เพราะฉะนั้นเขาจะแบบ
มันจะมีคำเนาะที่
เขาจะพุ่ง
ไม่ลง
ใช่ เขาจะพุ่งก็คือเมื่อเจอความรักพุ่งแบบ จะกระโดดเข้าหาอย่างเดียวค่ะ อือฮึ
มันต่างกับอุรัสยายังไง
โอ้หนูค่อนข้างย่าว่าย่าแบบ opposite กับอนงมากๆ ถ้าเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นคนคิดเยอะ
สำหรับผมผมว่าเขาเป็นคนที่น่า จะถูกประคบประหงมเพราะ รอบตัวเขาไม่มีใคร คือทุกคนมีความรุนแรงกับเขาเสมอ แบบ เหวี่ยงไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยๆถ้าเป็นผมผมอยากประคบประหงมเขา
เขา fragile นะ เขา delicate แต่ทุกคนทำเหมือนว่าเขาแบบเป็นรถถัง
ใช่ ใช่
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้มันน่าจะต้องการการประคบประหงมเหมือนกันเนาะคือหมายถึงว่าภายนอกเราทำเป็นเก่งเราทำเป็นแกร่งแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเรา ไม่ need กำลังใจหรือเราไม่
อืม
need การ support คือเราแบบเรายังโหยหาสิ่งนั้นแต่แค่ภายนอกเราอาจจะดู
เราไม่ได้เรียกร้อง
ไม่เข้าเท่าไหร่
จังหวะ romance มันอาจจะไม่ได้เหมือนปัจจุบันสักขนาดนั้น
อืม
มันจะมีจังหวะมองเยอะกว่าแบบ ก็สนุกดีนะคะ
ผมจะบอกว่า point หลักของหนึ่งในร้อยอะมันอยู่ใน detail นักแสดงทุกคนน่ะ
อืม
ยัดลงไปแบบ สุดๆ
ฟังแล้วก็สงสารทั้งอนงค์แล้วก็คุณพระนะคะ แต่ที่น่าสงสารมากกว่า ก็คือคนดูค่ะ ต้องรอจนถึงพุธหน้าแน่ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง